สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาที่ EP ที่ 210 หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ หลังจากเราแจกไปแล้ว 3 EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 ที่เราได้ทำการแจกไปนะ หลังจากที่เราทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม truemoney wallet ที่เราจะแจกจนกว่าจะหมดคนชวนเพื่อนให้เรานั่นเองนะครับ ก็จะมีการเชิญเพื่อนตรงนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะครับ ได้จากการสุ่มนั่นเอง ตอนนี้นะครับก็เหลือสิทธิ์อยู่ที่ 291 ผมจะสุ่มให้หมดโดยจะสุ่มสักรอบนี้นะครับอยู่ที่ 50 ครั้งนะทุกคนอยู่ที่ 50 ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าครบ 50 ครั้งแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 241 นะทุกคนอ่ะเริ่มกันก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีรับนะทุกคนผมก็จะบอกในคลิปนั่นแหละนะครับสำหรับวิธีการรับแล้วก็เวลาในการรับด้วยว่าแจกช่วงไหนนะครับสำหรับวิธีการรับนะครับดูให้ดีนะทุกคนว่าแจกยังไงแล้วก็เวลาในการรับดูด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับว่ากิจกรรมนี้ผมแจกเวลาไหนนั่นเองเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะครับเราจะสุ่มให้ครบ 50 ครั้งทุกคนรอบก่อนเราสุ่มไป 70ไหมถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โหโคตรนานทุกคน <laughs> โคตรนานเลยนะเดี๋ยวมาดูในรอบนี้นะครับว่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราจะแจกทั้งหมดเลยนะทุกคนใครที่อยากรับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็รอรับได้เลยนะได้ไหมโอ้โหได้5 บาทเล่นต่อนะครับสำหรับวิธีการรับของเรานะครับวิธีการรับก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะสำหรับวิธีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเข้าบ่อยจังทุกคน5 บาททุกคนถือว่าเข้าบ่อยนะเฮ้ยมีบางอย่างผิดพลาดอีกแล้วทุกคนเล่นใหม่เล่นใหม่อาจจะ error ก็ได้นะ <laughs> อาจจะ error ก็ได้นะเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะ100ไหมเฮ้ย10มาแล้วทุกคนหรือไม่ค่อยมีคนเล่นนะทุกคนเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะโอ้โห2 บาทเล่นต่อ2 บาทอีกแล้วโอ้โหน้อยจังเว้ยทุกคน รู้สึกว่าการสุ่มของเรานี่รู้สึกว่าได้บ่อยอยู่นะ ตัวที่เป็น 5 บาทแล้วก็ 10 บาทนะครับ ไม่รวมรอบก่อนนะ รอบก่อนนี่ได้น้อยมาก ส่วนมากจะได้ครั้งละ 2 นะ โอ้โห 0 บาท สำหรับเวลาในการแจกนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ สำหรับเวลาในการแจกนะครับ ผมจะทำการแจกช่วงเวลา 20 นาฬิกานะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ สำหรับเวลาในการแจกนะครับ ผมจะทำการแจกช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มตรงนั่นเองครับ สำหรับวิธีการแจกล่ะ จะแจกแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับวิธีการแจกของเรานะครับ เมื่อเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ย้ำเมื่อถึงเวลาจะมีลิงก์โผล่เข้ามาตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดคลิกเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดคลิกเพิ่มเติมอีก1ครั้งนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ จะเขียนบอกว่าลิงก์กิจกรรม EP ที่ 210 นั่นเอง จะเป็นการแจกอั่งเปานะ สำหรับใครที่อยากรับนะครับ สำหรับวิธีการแจกก็ประมาณนี้ เวลาในการรับเราก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาเล่นต่อกันก่อนครับ ให้เหลือ 241 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เยอะไหมจากการเล่นครั้งนี้นะครับ ปล่อยให้ออโต้คลิกได้ไหม ผมไม่มั่นใจนะ ไม่ได้เว้ยทุกคนไม่ได้นะ เพราะมันคนละปุ่มกันนะ มาเรื่อยๆแล้วทุกคน อีกไหม 100 ไหม เฮ้ย โอ้โห 0 บาท 0 บาทว่ะ จะได้อีกไหม ผมว่า 2 บาทเหมือนเดิม ตอนนี้นี่ เดี๋ยวมาดูนะว่าเราได้เท่าไหร่แล้วกันบ้างนะครับ เราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ สำหรับการรับของเรานะ เดี๋ยวมาดูนะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 40 บาทแล้ว เล่นต่อนะครับ เล่นต่อนะ รู้สึกว่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ 10 มาไหม กลับมา 2 เหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย หรือเขาไม่ค่อยอยากแจกเราวะทุกคน 5 มาแล้วนะครับ ใครขี้เกียจฟังก็สามารถกดคลิกข้ามได้เลยนะครับ เวลาเราได้บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการรับนะครับ เราได้บอกไปแล้วเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่พลาดก็ต้องรอติดตาม EP หน้านะครับ ตอนนี้เรามีดาวอยู่ที่ 49 ดาวแล้วนะครับ 0 บาท โอ้โห เฮ้ย มาแล้วนะครับ ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครที่จะทำการเล่นนะ50 บาทมาไหม มาไหม ไม่มาเว้ยทุกคน โอ้โห 5 บาท นี่ผมลองกดรัวๆลองดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ จะได้ไหม ได้2บาท ได้2บาทเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่260กว่านะทุกคน ตอนนี้นะครับก็น่าจะท่องเพิ่มขึ้นเป็น243นะครับ 243 นะครับ เราจะหยุดเล่นนะ 0เหมือนเดิม ถ้าเราได้0นี่เรามีโอกาสได้50แล้วก็100อยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม 0เหมือนเดิม เฮ้ย 2เว้ย ไม่เป็นไรนะครับ นี่ 5 บาทมาแล้วทุกคนรอบที่2 เฮ้ย รอบเท่าไหร่แล้ว เหลืออยู่ที่ประมาณ243 ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ 15 ไหม 15 16 นี่แหละประมาณนี้นะครับ2 บาทเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เฮ้ย ทำไมได้น้อยจังทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ที่263 เฮ้ย 62 นะครับ 62 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เยอะไหม ตอนนี้เราเล่นไปถึง 80 ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้เราเล่นไปถึง 80 ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เหลืออีกแค่ประมาณ 10 กว่าแล้วนะทุกคน ประมาณ 12-13 ครั้งนะ ส่วนมากได้แค่2นะครับ โอ้โห 50 บาทกับ 100 บาทนี่ออกยากมากเลยนะ กับ 20 บาทเนี่ย 20 บาทออกยากมากเลย ยังไม่เคยได้เลยนะโอ้โห เฮ้ย เยอะเว้ย 0 บาทเหมือนเดิม <laughs> 0 บาทเหมือนเดิมนะครับ เราเล่นต่อนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 256 นะครับ 100 บาทมาทุกคนมาไหมโอ้โหเฮ้ย ตอนนี้84ดาวแล้ว84ดาวนะ โอ้โหเฮ้ยได้แค่2 2เหมือนเดิมอีกเฮ้ย ไม่มาเลยไม่มาเลย20 50 100เนี่ย2เหมือนเดิมอีกโอ้โหเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย2เหมือนเดิมอีกใช่ไหม โอ้โห2กี่ตาติดแล้ว3ตาติดนะครับ ตอนนี้นะครับเราเหลืออยู่ที่ประมาณ4ครั้งนั่นเองที่เราจะมาสุ่มนะครับเหลือ4ครั้งนะ เดี๋ยวมาดูว่า4ครั้งนี้จะมีโอกาสให้เราได้เยอะไหมนะครับออกแค่0ตอนนี้มีอยู่98ดาวทุกคน น่าจะได้ครั้งละ2หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ2เหมือนเดิม ตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่ที่ประมาณ4ครั้งนะครับประมาณ4ครั้งนะ อีก1ครั้งทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะมีโอกาสลุ้นได้ไหมตัวที่เป็นเยอะๆนะ เฮ้ย10บาทมาแล้วมาแล้ว รอตั้งนานรอตั้งนานนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสรุปแล้วเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่กันครับสรุปแล้วนะครับในครั้งนี้นะครับเราได้อยู่ที่114ดาวทุกคนเล่น14ดาวนั่นเองแล้วถอนออกทั้งหมดเลยนะครับ114บาทนะครับเราก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานั่นเองเดี๋ยวมาสร้างอั่งเปาของเรากันก่อนนะครับสำหรับใครที่จะทำการรับก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับไม่ได้แจกทุกคนนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับการแจกของเราเราแจกอยู่ที่114บาทและจำนวนซองนะครับเราแจกอยู่ที่50ก็พอนะทุกคนเฮ้ย70แล้วกันอ่ะ70พอนะทุกคนกดคลิกถัดไปกดคลิกสร้างนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่จะทำการสร้างนะก็ รอติดตามนะครับสำหรับใครที่พลาดต้องรอติดตาม EP หน้าใครที่ทันก็เม้นบอกหน่อยแล้วกันว่าได้เท่าไหร่กันบ้างเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ